นายณภัทรห่วงใบเฟิร์นเรื่องเดียวหลังบินไปเที่ยวต่างประเทศบ่อย เป็นคู่ที่น่ารักและลงตัวสุดๆค่ะสำหรับคู่จิ้นที่เปลี่ยนมาเป็นคู่จริง อย่างนายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่แม้ว่าในตอนนี้ยังไม่เรียกแฟน และนายก็บอกชัดว่าอยากจีบใบเฟิร์นไปเรื่อยๆ แค่นี้ก็ทำเอาแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดวันนี้นายได้ออกงานอีเวนต์และได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องราวความรักในครั้งนี้ว่าตอนนี้ใบเฟิร์นไปเที่ยวกับเพื่อนที่ญี่ปุ่น ช่วงนี้เขาบินบ่อยมาก แต่ก็มีเวลาว่างมาเจอกัน ไปกินข้าวกัน ไม่ถึงขั้นปลอมตัว ใช้ชีวิตปกติ เวลาไปไหนมาไหนดูแล feel บอดี้การ์ดเลย กลัวเขาหลง แต่ถ้าอยู่ไทยให้เขาหลงผมก็พอ เราก็มีถามเขาว่าไปเที่ยวเป็นยังไงบ้าง ป่วยไหม อยากให้เขากลับมาสุขภาพดี เป็นห่วง เพราะอากาศเปลี่ยนแปลง เราคุยเรื่องเที่ยวในไทยกันไว้บ้าง ส่วนต่างประเทศเราก็มีไปทำงาน ตอนนี้เราทำงานด้วยกัน หลังจากสถานะเปลี่ยนเราก็เขิน น่ารักดีได้เจอกัน เดี๋ยวมีอะไรเหมาะสมก็ตามนั้นเลย หนุ่มนายกล่าวค่ะ แหมตอบแบบนี้ก็ทำเอาแฟนคลับจิ้นฟินกันจนหมอนขาดเลยนะคะ ทำไมถึงน่ารักขนาดนี้คะเนี่ยหนุ่มนาย